มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ
ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
คำอวยพร และ คำปฏิญาณ สัญญา ที่ทุกท่าน ได้กล่าวนั้น เป็นที่ประทับใจ มาก ขอขอบใจ และ ขอบใจ ทั้งทั้งหลาย ตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคน ทุกคน ที่พรั่งพร้อมกัน มาด้วยความ ปรารถนาดี และไมตรีจิต ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกัน ของทุกท่าน อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรายังมี คุณธรรม อันนี้ ปราศจาก มีคุณธรรม ข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน ขออำนาจ ให้ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง คุ้มครอง รักษาท่าน และชาติไทย ให้มีแต่ ความผาสุก ร่มเย็น ยั่งยืน ไป
ในหลวงของแผ่นดิ
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ของแผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม